สวัสดีทุกคน คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางมือก็บอเลาะ แล้วเธอไม่ออกไปเลาะไหนเหรอพี่สุธา ทีนี้ไม่ค่อยเห็นเธอจะลงคลิปเลย ลงทุกวันคุณนะ พี่สุธา ไทบ้านบันเทิงโชว์ ก็อยู่กับทุกคนทุกๆวัน ก็ไปจอบเบิงจอบมองอยู่ เอ ไอ ก็ให้คะแนนทุกวันอยู่นะ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวอย่าลืม ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนช่วยชมไทบ้านบันเทิงโชว์ด้วยเด้อ อาทิตย์หนึ่งอาจจะลง สองสาม คลิป ไม่ได้ลงแบบจวดๆรัวๆ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะทำเหมือนกันค่ะ ลงคลิปแบบจวดๆรัวๆ สามเวลา สี่เวลาอะไรอย่างเงี้ย ทำ ทำอะไรก็ลงอะไรเงี้ย แล้ว เอฟ ซี พี่สุธาจีจะดูกับพี่สุธาจีไหมล่ะ แล้ววันนี้พี่สุธาจีมา เฮ็ดยังไงเขาเบิง เนี่ยขอโทษนะคุณ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ข้างนอกมันฮ้อน เอ่อ เมื่อ เมื่อเช้านี่แดดแห้งแห้งได้ ตอน ตอนดึกก็อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา ฤดูหนาวบานห้าวบัดสวยมากแล้วว่า แดดฮ้อน มื้อเช้าออกไปกวดดงกวดเดินเนาะ กวดเดินกวดหน้าบ้าน ดอกทองอุไรแถวบ้านเฮาตอนนี้ ออกหลายหลายสีเหลืองอลาม ตามถนนหนทางประเทศไทยบ้านเราขับรถขับลาไปทางด้านไหนนะ เหลืองอลาม ฤดูแบบนี้ต้นทองอุไรชอบอากาศแบบนี้แห้งๆเงี้ย นางจะออกดอกเหลืองอลามสุดลูกหูลูกตา ตามอ่างเก็บน้ำและตามถนนเข้าหมู่บ้าน แถวบ้านเราก็ชอบปลูกทองอุไรกัน ดอกทองอุไรนะเหลืองไปหมด แต่อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะคะ เพราะอะไรอ่ะพี่ทาจี ไทยบ้านบันเทิงโชว์ เพราะที่ดอกทองอุไรไม่มีเพิง เนาะ มีเพิงมีมิมหลายค่ะ มีเพิงมีมิมหลายแบบใดเนี่ยพี่สุธาไทยบ้านบันเทิงโชว์ ตัวต่อตัวแตน แมงภู่ มันมาหากินน้ำหวาน แล้วก็ ในละอองอะไรนะเขาเรียกละอองเกสรมาผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย ให้ดอกทองอุไรนะ ทองอุไรเขามีลูกนะ ลูกยาวๆเหมือนกับลูกแครคุณเนาะ เป็นฝัก เป็นฝักคือดอกแคแดทองอุไรอ่ะ และจากนั้นแล้วแมงภู่อะไรเงี้ยก็มาหาน้ำวงน้ำหวาน คนไม่รู้ไปเข้าใกล้หรือไปดมดอกมันนะคุณ ดอกทองอุไรมีกลิ่นนะ กลิ่นหอม กลิ่นหอมอ่อนๆ เกิดต่อแตนต่อยเอาทำไงอ่ะเนาะ จะได้ไปทำอะไรนะ เติมฟิลเลอร์ โบท็อก กับหมอต่อหมอแตนหมอผู้อะไรเงี้ยนะ อุ้ยหมอผู้เยอะนี่เมื่อเช้าไปแล้วว่าจะไปถ่าย ปรากฏว่าแมงผู้ค่ะ แมงผู้เต็มเลยคุณ แมงผูหลายหลายเลยเนาะเขาขยันทำมาหากินนะมาลงแมลงผึ้งก็เยอะอยู่ตามต้นทองอุไรคุณ แล้วเวลาเราเห็นต้นทองอุไรที่ว่าตามทางเห็นไหมเหลืองอลามแล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนี่แถวบ้านพี่ชาจีก็จะมีตรงบ้านเมืองหลวงนะถนนเส้นนั้นนะ ดอกทองอุไร หลายหลายแล้วก็เหลืองอลาม สุดลูกหูลูกตายาวไปเลยแต่อย่าไปจอดรถเข้าใกล้นะแมลงต่อแตนเยอะเด้อเขาบอก มาเด้อมากินอันนี้กันพี่สุธาจีได้อะไรอ่ะเธอนี่ไง ไทยบ้านบันเทิงโชว์ได้มันต้มต้มมันเดี๋ยวสิไปเอาเพิ่มอีกก่อนคอยว่าคอยกินเมื่อกี้มันเบิดหลายเนี่ย นี่กล้องทางนี้นะเห็นป่ะเดี๋ยวสิตาเขเดี๋ยวไปกล้องทั้งพีไปไปเยี่ยงทั้งพีกล้องอยู่ทั้งพีนี่นี่นี่กล้องอยู่ตรงนี้นะเวลาเราถ่ายแนวนอนเนาะเวลาเราถ่ายคลิปแนวนอนกล้องก็จะอยู่ตรงกล้องหน้านะก็หัดให้มองกล้องด้วยจะมองตาเขมองกลางกล้องมันก็จะเป็นเขแบบนี้ไงคุณนี่เนาะแทนที่กล้องอยู่ทางนี้ก็จะมองกล้องทางนี้นี่หัดแนมสีเนี่ยจะได้เห็นตาเหมือนกับเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงผ่านกล้อง ผ่านโลกโซเชียลไปมองแต่กลางกล้องมันก็จะเป็นกลางกล้องยังไงเนี่ยต้องมองนี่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 ไงนี่ไงกล้องอยู่ตรงนี้ก็มองตรงนี้บ้างเดี๋ยวสิไปเอาอันนี้เด้อ ไปเอามันต้มอีกก่อนวันนี้ได้มันมันมันต้มมาตอนเพราะว่าตอนนี้ฤดูหนาว อีสานบ้านเฮาชนบทไทยชนบทไทยบ้านเราน้ำไหลไฟสว่างถนนหนทางสะดวกสบายยามเข้าค่ำคืนเดินทางได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปร้านสะดวกซื้อ ถนนหนทางรัฐบาลติดไฟให้สว่างไสวไปทั้งถนนคอนกรีตและถนนลาดยาง และช่วงฤดูหนาวแบบนี้ ชนบทไทยบ้านเราการเกษตรเลิศหรูอลังการฟื้อฟ้าจ้ะปลูกอะไรก็เกิดเขียวงามไปหมดช่วงนี้บางคนสูบน้ำออกจากสระ ก็เมื่อวานเขาต่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วด้วยรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเสร็จก็เอาไปตากบางคนไม่ตากก็เอาไปขายเลยจ้ะจบ แล้วก็ไปขุนงัวเพราะตอนนี้บ้านเราเลี้ยงงัวเยอะงัวมีราคาแล้วก็ปลูกหญ้าเนเปียแล้วก็ปลูกหญ้าหวานและก็หญ้าหลายๆชนิดเพื่อที่จะเลี้ยงงัวและต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงตกตอนแรกยามค่ำคืนมาแสงไฟแวบๆวับๆล่อเรียกกระเทยแบบพิสุทาจีนะหรือทุกคนเลยให้ไปเที่ยวหมอลำศรีสะเกษมีทุกคืนแล้วก็มีลานบงลานเบียร์กินทุกที่นะช่วงนี้แล้ว ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับบรรยากาศเดือนธันวาคมจนถึงพุละปีใหม่ กิจกรรมรถไฟก็จะมีกิจกรรมนั่งรถไฟเที่ยวกรุงเทพเชียงใหม่โดยราชภัฏลำปางและรฟท.จัดกิจกรรมนั่งรถไฟเที่ยวห้าเส้นทาง สิบขบวนสิบทริป ห้าเส้นทางไปทางไหนเนี่ยไปหาเอาเองเด้อการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวมีทุกจังหวัดยิ่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่พะเยามีเบิดทุกจังหวัดมีกิจกรรมปีใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวก่อนพี่สุธา จี ไทยบ้านบันเทิงโชว์เวลาจะไปเอาอันเนี้ยก็หน้าจอจะไม่เห็นเจ้าของ กล้อง ได้มันแล้วมันเทศสีเหลืองอุยหุยนี่ คุณย่าคุณป้าคุณย่าคุณยายเขาปลูกมันกันหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะเขาก็คูนดินขึ้นแล้วก็ปลูกมันนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวได้กินหัวแล้วคุณอันไหนที่ปลูก ในโพนหน้าเนาะแบ่งหน้าแบ่งนาไม่ได้ว่าทำนาหมดแบ่งส่วนที่เหลือ ทำอย่างอื่นด้วยนี่ไงเขาก็ได้มันเทศมาคุณได้มันเทศสีเหลืองอันนี้ไม่ได้มาจากช่องจอมเขมรนะเนี่ย ไม่ได้มาจากช่องจอมนะ ทำไมจะพูดช่องจอมพิสุทธา ไทยบ้านบันเทิงโชว์ก็บ้านพิสุทธาอยู่ศรีสะเกษมันก็สิไก่ชายแดนนะช่องจอมจะเป็นแหล่งตลาดขายของเยอะเต็มไปหมดเลยคุณอันนี้อันนี้เป็นมันที่ชาวบ้านบ้านเราปลูกเองเด้อ ที่อำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษบ้านนานวล เทศบาลตำบลจานแสนชัยห้วยพลันศรีสะเกษบึง เขาปลูกมันเทศสีไข่นี่เหลืองอุ้ยหุยมากินน้ำกันอืม อืมอืม อร่อย ไม่ต้องไปจิ้มน้ำตาลคุณ มันมันอร่อยอยู่แล้วไปจิ้มน้ำตาลมันก็เพี้ยนไปเพราะยังไงมันเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอยู่แล้ว ลิ้นเอ้น้ำน้ำลายเราไปเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอยู่แล้วเราจะไปกินจิ้มน้ำตาลเพื่ออะไรล่ะ ให้มันหวานขึ้นไงเธอเออกินหวานเกินไปเป็นเบาหวานได้ กินพอดีพอดีนี่เห็นบ่ เป็นเหลืองอุ้ยหุยนี่กินน้ำกันเด้อนี่ อุ้ยหุยเหลืองอุ้ยหุย ไปไปนั่งกินดีๆนั่งงั้นแล้วปวดขา หันดงหันดากให้กองเพื่อนะ เอ้ย จะได้เห็น lifestyle ของไทยบ้านบันเทิงโชว์วันนี้ lifestyle กับไทยบ้านบันเทิงโชว์ไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะได้เห็นไทยบ้านบันเทิงโชว์ไทยบ้านบันเทิงโชว์เธอชื่ออะไรบอกมา ชื่อพี่สุธาจีจ้าพี่สุธาจีไทยบ้านบันเทิงโชว์ จะได้เรียกถูก อะไรก็จะไปเรียกแต่ไทยบ้านบันเทิงโชว์ไทยบ้านบันเทิงโชว์ ก็เลยบอกเอิญเธอบุหูจัก ก็เรียกพี่สุธาจีก็ได้จ้าเรียกพี่สุธาจีเด้อ เธอไม่พาเขาไปเลาะไหนเลยวันนี้บอหรอกข้างนอกลมมันแห้ง ถ่ายคลิปไปนะเสียงลมเข้าคลิป เพื่อนๆหนวกหูรำคาญเนาะเสียงลมเขา ขี่รถเห็ดคลิปวู วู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 ก็บอกฉันจะดูคลิปเธอแบบได้อรรถรสดูทุ่งไร่ทุ่งนาเธอก็ไม่ไปดูดเสียงออกเลยนะ พี่สุธาจี ไทยบ้านบันเทิงโชว์เนี่ย เออเนาะ ก่อนลงคลิปก็ไปดูดเสียงออกก่อนเวลาลงคลิปแล้ว ก็อยากลงแบบ real time เนาะคุณเนาะ เห็นอีหยังทายหยังกับสิโพสเลยแล้วเนาะจะได้เห็นความเป็นอยู่อีหลีนะ เสียงลมมันแห้งอีหลี ลมหนาว อีสานบ้านเฮาช่วงนี้ เพราะมันเป็นลมฤดูหนาว บางคนบอกว่าหนาวบ้านเธอเหรอ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา แถวบ้านฉันเขาเรียกว่าหน้าร้อน อันนั้นมันก็ขั้วโลกบ้านเธอ อันนี้มันขั้วโลกบ้านฉัน อุณหภูมิแบบนี้เขาเรียกว่าฤดูหนาวบ้านฉัน เดือนธันวาคม ยี่สิบสอง องศา สิบห้า องศานี่ก็คือฤดูหนาวจ้ะ อย่ามาสตอว่าเจ้าของไม่เคยอยู่อีสาน ไปอยู่แถวสแกนดิเนเวียเอยไปอยู่แถวขั้วโลก ก็ว่าเจ้าของเป็นคนแถบนั้นละสิ เออ อีสานบ้านเจ้าของเนี่ยเขาเอิ้นฤดูหนาว มาพร้อมกับลมแรง ลมแรงมาก็เอาความหนาวมา ถ้าเจ้าว่าเจ้าไม่หนาวเจ้ามากลับมาอยู่บ้านนะ เออ จับหน้ามีหนาวหนาวเขาบอกเรื่องอะไรบ้านฉันติดเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่นว่าก็แล้วแต่เธอ แต่ถ้าเธออยากรู้ว่ามันหนาวจริงบ่จริงเห็นบ่ได้หน่อยแก้มแตกขาแตกขาลายนะ มันแห้ง น้ำในทุ่งไร่ทุ่งนาเยอะๆ ก็เหือดแห้งไปนะ เพราะว่าลมหนาวมันมาพัดเอาน้ำเนาะ ภาคตรงภาคใต้ของประเทศไทยก็เป็นฤดูฝนเลยนี่ มรสุมพูนไปกระนำภาคใต้ อ้ายข่อยก็อยู่ภาคใต้อยู่ยะลาพุ่นน่ะอยู่สงขลาน่ะ ตกลงอยู่ยะลาอยู่อยู่สงขลานี่ อยู่สงขลาจ้า ช่วงนี้ก็หอบไล่งงไล่งัวหนีน้ำจ้ะ ขึ้นภูเขาก็เจอดินถล่มเนาะ พากันตัดต้นไม้เยอะก็ดินก็ถล่ม หินกลิ้งอะไรอย่างเงี้ย จิสิวายจังใด เออ ไม่ถางออกก็ไม่ได้ จะปลูกยางพาราก็ไม่ได้ มันหกเขาบอก เออ ก็แล้วแต่ก็อยู่ตามแบบนั้นแหละ ถึงฤดูหนาวอีสานทางนู้นก็ฝนตก ทางนี้เฉลิมฉลองเขาดาว ดูดงดูดาวบนฟ้า เนาะ กางซุ้มกางเต็นท์นอน ทางนู้นฝนตกว่าสั่น เห็นไหม เราก็ได้ถ่ายทอดความเป็นอยู่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่ละที่ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เราก็เป็นมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้นำกันเนาะ วันนี้ไทยบ้านบันเทิงโชว์เอาความสุขความสนุกสนานในแบบพี่สุธาจีแบบ lifestyle ดูพี่สุธาจี ไทยบ้านบันเทิงโชว์แบบ lifestyle แบบพี่สุธาจี โดยที่ไม่ได้ไปขับรถชมวิวเหมือนแต่ก่อน ก็ดูแบบนี้ไปนะคุณ แปลว่าเธอไม่กล้าไปขับรถเหมือนแต่ก่อนแล้วสิพี่สุธาไทยบ้านบันเทิงโชว์ ขับโยค่ะ แต่เวลามาทำคลิปแล้วเสียงมันดังคุณ ขนาดพี่ชาจีเห็นคลิปตัวเองเสียงดังแบบนั้นพี่ชาจีไม่อยากดูเลยเนาะ มิน่าล่ะ คนถึงดูน้อยน้อยเนาะ เพราะว่ามันเสียงลม คนชอบแบบไลฟ์แบบนี้แหละ ไลฟ์แบบเหมือนไลฟ์สดนี่คุณ ตามสไตล์สบายสบายไทยบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไทยบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันไม่เลาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในช่วงเดือนธันวาคมในประเทศไทย อาเซียน ทั่วโลก ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเป็นมนุษย์และการอยู่บนโลกใบนี้ ไทยบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะอืมไป พอละ